สวัสดีค่ะ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงไปจนถึงช่วงวันอาทิตย์นี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะในช่วงต้นสัปดาห์หน้าประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง เรามาดูสาเหตุที่ทำให้ฝนลดลงในช่วงท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ เกิดจากกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงนะคะ แต่ว่าสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคใต้นี้เราจะเห็นว่ายังมีฝนตกหนัก เพราะว่าช่วงนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนค่ะ เข้ามาปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณประเทศชายฝั่งประเทศมาเลเซียนะคะทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักในขณะที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดน้อยลงค่ะ และหลังจากนั้นนะคะในช่วงต้นสัปดาห์หน้า ประเทศไทยจะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนนะคะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมแถวๆบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะส่งผลให้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะคะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงทางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้จะต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ค่ะ เรามาดูภาพรวมของสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะจะเห็นว่าบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดน้อยลงในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นั้นยังมีฝนตกหนักค่ะโดยทางด้านฝั่งอันดามันนี้นะคะจะเป็นจุดที่มีฝนมากที่สุดมีฝนตกหนัก 60% ของพื้นที่รองลงมาก็คือทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะมีฝนตกหนัก 40% ของพื้นที่ค่ะถัดมาก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะยังมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ตามมาด้วยบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ปิดท้ายก็คือที่ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลนะคะจะมีฝนเพียง 10% ของพื้นที่เท่านั้นค่ะโดยที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองที่จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านลำปางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและที่จังหวัดตากอุณหภูมิระหว่าง 23-36 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้จะมีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิระหว่าง 23-37 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อกันที่ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งที่กรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคกลางอยู่ที่ระหว่าง 24-37 องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพปริมณฑลนะคะระยะนี้จะมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะอุณหภูมิระหว่าง 26-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง 24-36 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้ยังมีฝนตกหนักนะคะที่บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและที่นราธิวาสค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้อยู่ที่ระหว่าง 21-34 องศาเซลเซียสทั้งอ่าวไทยและก็อันดามันนะคะระยะนี้คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ และทิ้งท้ายช่วงนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชีย ตามด้วยทวีปยุโรป และปิดท้ายที่ทวีปอเมริกาค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ